โอ้ เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว
โห โอเค เดี๋ยวไป ตำปูปลาร้าบัวหิมะไปทำกันค่ะ ปอกบัวหิมะก่อนเลย ปอกออกมาแล้วจะได้สีสวยแบบนี้ แช่น้ำเกลือเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ดำแน่นอนค่ะ แล้วมาสับบัวหิมะเป็นเส้นๆได้เลยค่ะ เอาไปตำนะคะ สับเหมือนมะละกอเลยค่ะ ตำกันเลยค่ะ ใส่พริกค่ะ กระเทียม ปลาร้าน้ำมะนาว น้ำปลาผงนัว น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ ตำให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ หั่นมะเขือเทศใส่แบบนี้เลยนะคะ มะเขือเปราะค่ะ ใส่เส้นบัวหิมะลงไป และปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งค่ะ พร้อมชิมตำบัวหิมะค่ะ น่ากินมาก คำใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย ว้าว อืม อืม อืม